นี้นะคะเบียร์จะมาพูดหัวข้อเกี่ยวกับที่ว่าเนาะห้าวิธีนะคะที่จะทำยังไงให้คุณแบบเอาชนะอุปสรรคเนาะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำให้ตัวเองแบบเข้มแข็งขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือ สิ่งเนี้ยเบียร์คิดว่ามันจะทำให้เราอะค่ะรู้สึกว่าเราเอาชนะความอ่อนแอที่มันอยู่ในใจเราอะค่ะได้เนาะก็เลยคิดว่าเอออย่างช่วงสภาวะที่มันเกิดขึ้นทุกวันเนี้ยค่ะมันทำให้เราบางทีแบบใจเรามันมันแป้วอะเนาะบางทีแบบมันท้อมันหดหู่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออสิ่งเนี้ยห้า ห้าสิ่งเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอะค่ะมีความเข้มแข็งขึ้นมาได้นะคะก็ลองเอาไป ใช้กันดูเนาะเพราะว่าเบียร์คิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะก็เลยอยากจะเอามาไลฟ์แล้วก็มาแชร์เรื่องนี้เพราะว่าคิดว่าหลายๆคนที่เจอสภาวะช่วงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตกงานก็ดีเนาะเรื่องเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะคะเรื่องโควิดอีกอย่างเงี้ยค่ะมันก็กระหน่ำเข้ามาเยอะมากนะคะช่วงนี้หลายๆคนก็อาจจะแบบว่า บางคนก็รู้สึกอ่อนแอเนาะบางคนก็ จะทำยังไงให้ตัวเองรู้สึกมีพลังแล้วก็เข้มแข็งขึ้นมาได้นะคะ ก็ตอนนี้คือสิ่งที่เบียร์จะมาพูดตอนนี้เนาะมันก็จะมีอยู่ห้า ห้าข้อเนาะ คือมันเป็นเคยเคยเห็นไหมคะว่าอย่างสมมติว่าเราเคยเห็นนะคนสองคนนะคะคนสองคนคนแรกอะพอมาเจออุปสรรคหรือปัญหาใดที่มันเป็นปัญหาที่แบบ มันเป็นปัญหาเดียวกันนะคะทั้งทั้งที่มันเป็นปัญหาเดียวกันน่ะแต่คนคนแรกอะที่เราเคยเห็นเนาะอย่างเช่นคนใกล้ตัวอะง่ายๆปัญหาโควิดอย่างเงี้ยที่มันเกิดขึ้นตกงานอย่างเงี้ยเนาะสมมุติเนาะ แต่คนนายเออย่างเงี้ยพอเจอปัญหาตกงานบางคนน่ะ มีความรู้สึกว่าเฮ้ย กับรู้สึกจมดิ่งลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็เสียแบบเสียผู้เสียคนแบบเอ้ยคือแบบไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงอย่างเงี้ยแต่คนที่สองอย่างเงี้ยกลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันจะต้องดิ้นรนฉันจะต้องต่อสู้ฉันจะต้องทำอะไรให้มันมีรายได้ ตกงานก็ปล่อยมันฉันจะทำยังไงให้ฉันมีรายได้ฉันจะไปขายของฉันจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เนาะเพื่อให้กับ แต่คนคนที่เป็นคนที่แบบหาวิธีแก้อย่างเงี้ยค่ะเขากลับเป็นคนที่แบบ แบบเปลี่ยนไปจากที่เจอปัญหาแต่เขากลับพลิกชีวิตตัวเองขึ้นมาให้ดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันจะเป็นวิธีที่เบียร์จะเอามาแชร์ตรงนี้เนาะก็คือมีอยู่ห้า ห้าวิธีเนาะวิธีที่หนึ่งก็คือว่าการที่เราอะค่ะจะต้องเป็นคนที่รู้จักกล้าที่จะเผชิญหน้านะคะเผชิญหน้ากับความจริงเนาะ คือบางคนน่ะพอเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแย่ๆหรือที่แบบร้ายๆเนาะก็มักจะเป็นคนที่แบบหนีปัญหาค่ะหนีปัญหาแล้วก็แบบไม่ไม่ยอมที่จะกลับมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้คนที่ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าสิ่งเนี้ยก็เลยทำให้เขาอ่ะเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามสิ่งที่เกิดปัญหากับชีวิตเขาได้เนาะ กับอีกคนนึงที่เป็นคนที่ยอมรับความจริงนะคะ เป็นคนที่แบบกล้าที่จะแก้ไขปัญหากล้าที่จะก้าวข้ามกับปัญหาที่ตัวเองเจอเนาะเขาพร้อมที่จะแบบแก้ปัญหาต่างๆแล้วมองหาวิธีแก้แล้วพาตัวเองอะค่ะให้ออกไปจากปัญหาหรือวิกฤตต่างๆที่เขาเผชิญอยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือข้อหนึ่งเนาะคนที่รู้จักที่เป็นคนที่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงนะคะ ข้อที่สองคือ เราอะเวลาเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันไม่ดีอะค่ะ เราต้องรู้จักที่จะมอง คุณค่ามองประโยชน์ จากสิ่งที่มันทำให้เราเกิดวิกฤตว่า เราได้รับประโยชน์อะไรจากวิกฤตที่มันเกิดขึ้นได้บ้าง สิ่งเนี้ย มันจะทำให้การที่เราอะจะโทษนั่นโทษนี่ แต่คนที่มีทัศนคติหรือ mindset ที่ มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเราจะเอามาปรับใช้หรือเราจะเอามาปรับแก้ให้มัน เข้ากับ ตัวเองอะค่ะได้ยังไงเนาะ คือให้มองหาว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเพราะในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถที่จะย้อนเวลาให้มันที่จะไปแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะเราก็เลยควรที่จะมองมองสิ่งที่มันเกิดปัญหามาแล้วอะค่ะ เอาประโยชน์จากมันเนาะ เอาสิ่งที่เราได้ประโยชน์หรือสิ่งที่เราเห็นนะคะว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ เราได้ประโยชน์อะไรจากมันบ้างนะคะเลิกถามตัวเองแล้วก็แบบเลิกบ่นเนาะว่า เฮ้ย ทำไมอะค่ะมันต้องเกิดขึ้นกับเราทำไมเราต้องถูกไล่ออกทำไมเราต้องตกงานทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะเลิกถามคำว่าทำไม เลิกจมกับปัญหาแล้วให้คิดว่าเราจะหา ประโยชน์อะไรได้จากวิกฤตนั้นที่มันเกิดขึ้นเนาะคนที่คิดแบบเนี้ย คือคนที่มักจะโทษหรือถามว่าทำไมต้องเกิดกับฉันทำไมต้องเกิดกับตัวเองเนี้ยค่ะ คนแบบเนี้ย มักจะกลายเป็นคนที่แบบไร้ทางสู้คนที่จนต่อคนที่จมอยู่กับปัญหาคนที่ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากปัญหาได้เนาะ แต่กับบางคนนะคะที่เขามองว่าเขาจะหาประโยชน์ได้ยังไงจากวิกฤตที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็เขาจะมองว่า มันจะทำให้เขาอะเข้มแข็งขึ้นเนาะ แล้วมันเป็นสิ่งที่ท้าทายและจะแก้ไขอะค่ะแก้ไขปัญหานั้นอะผ่านมันไปได้และทำให้เขาเติบโตขึ้นอันนี้คือความคิดของคนที่เขามีความคิดในเชิงบวกนะคะ ข้อที่สามเนาะ เราอะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะข้อนี้ก็สำคัญเนาะ คือสิ่งปัญหาต่างๆอะค่ะที่มันเกิดขึ้นนะเนาะมันไม่มีใครอะค่ะที่ ที่อยากจะให้ปัญหาต่างๆอะมันเกิดขึ้นวิกฤตต่างๆมันเกิดขึ้นนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้อะค่ะสิ่งที่มันไม่สามารถควบคุมได้แบบเนี้ยฉะนั้นน่ะเราต้องรู้จักวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อมันเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงให้ เราอะค่ะสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้เนาะ คือถ้าถ้าเราอะค่ะ อยากก้าวข้ามมันได้อะเนาะ คือเราอะต้องรู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตั้งสตินะคะอย่าแบบตื่นตระหนกคือต้องต้องเป็นคนที่มีสติอะค่ะมีสติให้มากๆนะคะแล้วก็ดูว่า มันนะคะจะมีวิธีการไหนเนาะที่จะทำให้เราอะค่ะผ่านพ้นน่ะ ปัญหาที่เราเจอตอนเนี้ยได้เนาะ พยายามหัดคิดนอกกรอบนะคะหาวิธีใหม่ๆถ้าวิธีการเดิมที่เราเคยใช้มาแล้วกับช่วงที่มันผ่านมามันใช้ไม่ได้อะ เราก็ต้องหัดเปลี่ยนแนวทางเปลี่ยนวิธีการเนาะให้มันดีขึ้นนะคะ ให้มันดีขึ้นเนาะ แล้วก็ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นะคะคือเชื่อมั่นในตัวเองนะคะข้อนี้คือเบียร์จะย้ำบ่อยมากเพราะว่าข้อนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะการที่ที่เราเชื่อมั่นในตัวเองเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ มาใหม่มาใหม่ค่ะเครื่องเต็มเครื่องเต็ม เมื่อกี้เนาะก็ที่เบียร์คุยนะคะก็คุยถึงข้อที่สี่เนาะคือเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะความเชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะคือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะก้าวข้ามสิ่งต่างๆไปได้เนาะ คือคุณน่ะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะว่าคุณจะแก้ไขปัญหาแล้วก็คุณจะก้าวข้ามปัญหานั้นนะคะไปได้เนาะแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องต้องรอค่ะรอให้คนอื่นน่ะมาช่วยเหลือคุณเนาะหรือว่าต้องรอพึ่งคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ เวลาแบบไม่มีใครมาช่วยเราเนาะเราก็จะมีความรู้สึกแบบติดอยู่กับปัญหาตรงนั้นเราก็จะก้าวข้ามปัญหาตรงนั้นไปไม่ได้นะคะคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะการที่เราเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะคุณอย่าไปมัวหวังที่จะพึ่งพึ่งคนอื่นนะคะคุณอย่ามัวหวังที่แบบ จะพึ่งคนนั้นคนนี้คนนั้นต้องมาช่วยคุณคนนั้นต้องมาช่วยคุณเนาะ เวลาไม่มีใครช่วยคุณนะคะคุณก็จะรู้สึกเฟล <laughs> เมื่อกี้เครื่องเบียร์เต็มนะคะมันก็เลยแบบเหมือนหลุดไปเลยเนาะตัดไปเลยนะคะก็เรื่องความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ คืออยากจะย้ำเยอะๆนะคะเพราะว่าความเชื่อมั่นในตัวเองมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปได้ค่อนข้างที่จะแบบคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะเพราะว่าการที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองอะเรามัวแต่พึ่งคนอื่นเรามัวแต่รอให้คนอื่นนะคะมาช่วยเหลือเราอะมาช่วยให้แก้ปัญหาให้เราอะค่ะมันเลยทำให้เราอะบางคนอะไม่สามารถที่จะก้าวข้ามปัญหาที่ตัวเองติดอะค่ะไปได้มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า คือถ้าเกิดไม่มีคนอื่นมาช่วยเราอะค่ะ แล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะ มีชีวิตดีขึ้นหรือผ่านมันไปได้เนาะ คือคุณนะคะต้องรู้จักลุกขึ้นมาเนาะ ด้วยตนเองให้ได้นะคะแล้วสามารถที่จะพึ่งตัวเองให้ได้เนาะ คือทั้งที่ทั้งที่บางอย่างอ่ะปัญหามันอาจจะง่ายง่ายมากๆเนี่ยง่ายมากอ่ะแต่คุณมีไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะคุณก็เลยไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ด้วยตัวเองได้มันก็เลยทำให้บางทีคุณก็ไม่สามารถที่จะออกหลุดออกมาจากปัญหาได้คุณก็จะติดอยู่อย่างนั้นน่ะเนาะ ฉะนั้นนะคะถ้าใครมีความคิดแบบเนี้ย มันยากมันยากที่คุณจะก้าวข้ามหรือว่าผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้เนาะ คือ คืออยากให้ทุกคนนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆเนาะเราต้องฝึกหันกลับมาสร้าง mindset เนาะ mindset แล้วก็ก่อนว่าเออฉันน่ะต้องพึ่งตัวเองก่อน ฉันต้องทำเองให้ได้ก่อนก่อนที่จะไปพึ่งคนอื่นนะคะ และใช้ความสามารถของเราอะค่ะดิ้นรนแล้วก็พยายามนะคะทุกวิถีทางก่อนที่จะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ข้อนี้สำคัญมาก เพราะว่า เพราะอะไรคือแบบบางทีอ่ะคือเราติดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรามัวแต่ไปไปรอคนนั้นคนนี้รอคนนั้นคนนี้อะค่ะมันก็เวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เรารอ เขาจะมาช่วยเราได้เมื่อไหร่ สู้เราดิ้นรนด้วยตัวเองเราหาวิธีแก้ด้วยตัวเองนะคะ ถึงวิธีที่หนึ่งมันจะไม่ได้วิธีที่สองมันก็ไม่ได้วิธีที่สามมันก็ต้องมีสักวิธีที่มันจะทำให้เรา สามารถที่จะหลุดจากปัญหาที่เรามีอยู่ได้นะคะ เลยอยากจะย้ำเรื่องความเชื่อมั่นตัวเองให้เยอะๆพยายามดิ้นรนด้วยตัวเองให้เยอะๆพยายามที่จะลุกขึ้นสู้ด้วยตัวเองให้เยอะๆก่อนที่จะไปขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ ข้อที่ห้านะคะข้อสุดท้ายเนาะ เราคนเราอะค่ะมันต้องมีความหวัง เพราะชีวิตคนเรามันดำเนินด้วยความหวัง คือถ้าคนเราไม่มีความหวังในตัวเองอะค่ะ แล้วถ้าเกิดเราไม่มีความหวังเนาะสิ่งต่างๆอะค่ะ มันก็เหมือนไม่มีความหมายเนาะ คือคุณต้องเชื่อว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะมันจะมีทางแก้มันจะมีวิธีการที่จะแก้ได้นะคะสิ่งแย่ๆค่ะเหล่านี้มันจะต้องผ่านไปได้มันจะต้องหายไปได้นะคะ เพราะถ้าเราอะ ไม่มีความหวังอะค่ะคุณก็จะไม่มีแรงคุณก็จะหมดแรงกายแรงใจคุณก็จะไปต่อมันไม่ได้เนาะ ให้ให้คิดไว้ว่านะคะพยให้พยายามอีกนิดนึงอะพยายามขึ้นมาจากที่เราแก้มันไม่ได้อะ ลองสู้อีกสักตั้งลองแก้ให้มันแบบ คือให้มากกว่าเดิมอะค่ะเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีความหวังมีความเชื่อเนาะ ยังไงอะเราก็ผ่านมันไปได้แน่นอนนะคะ แบบเนี้ยคุณจะกลับมาเป็นคนที่มีแรงกายแล้วก็แรงใจอะค่ะที่ ที่เยอะขึ้นได้นะคะแล้วก็สิ่งปัญหาต่างๆอะค่ะมันก็จะผ่านพ้นไปได้เช่นกันนะคะ เมื่อกี้หลุดไป <laughs> ก็เลยแบบว่าเลยไม่ต่อเนื่องเลยเนาะก็อยากยังไงก็มี วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องหัวข้อเรื่องนี้ให้ฟังนะคะเรื่องที่เราจะทำยังไงให้เรามีผ่านอุปสรรคแล้วก็เข้มแข็งขึ้นได้นะคะรู้สึกไม่ท้อเนาะก็ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะมีอะไรมาไลฟ์ก็จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังอีกนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามานะคะทั้งทั้งไลฟ์รอบเมื่อกี้นะคะที่หลุดไปเนาะแล้วก็รอบสองนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะแล้วก็มีอะไรก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาไลฟ์เรื่องอะไรเดี๋ยวเจอกันอีกนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย